Stay and I will leave you far away.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องคนช่างเลือกสำหรับวันนี้พอลมาอยู่ใน setting ใหม่ล่าสุดเลยของที่บ้านนะครับ ก็คือเพิ่งจะได้ ตู้ด้านหลังนี้มาสำหรับ เก็บน้ำหอมอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็เลยลองมาถ่ายทำกันที่ location ใหม่ดูนะครับ วันนี้คอนเทนต์จะเป็นอะไร คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า พอได้เรียกว่ามีโอกาสได้เข้าไปในห้องวินเทจนะครับ ซึ่งก็เป็นห้องน้ำหอม ที่เรียกว่ามี อายุ ระดับหนึ่งเนาะอย่างตัวนี้ก็คือ Mitsouko ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นความเข้มข้นระดับ อี ดี ที Eau de Toilette ซึ่งอย่างที่เราทราบนะว่า Mitsouko เนี่ยเป็นน้ำหอมจากบ้าน Guerlain นะฮะ ซึ่งเวลาที่เราพูดถึงน้ำหอมที่เป็นวินเทจก็ต้องมีอายุ เรียกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นวินเทจซึ่งหลายๆคนพูดเรียกว่า ให้เกียรติหรือยกย่องเป็นระดับตำนานก็คือเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่บอกว่ามีสูตรครบเครื่องเป็น Chypre หรือ Chypre นะครับที่ มีมานานเรียกว่าคู่บ้านคู่เมือง ถ้าดูตามเรื่องราวของเขาเนี่ยสูตรแรกของ Mitsouko นะครับออกมาตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเรียกว่าออกมาก่อน Chanel Number ไฟว์ ด้วยซ้ำไป กลิ่นเป็นอย่างไรนะตัวนี้พอพูดถึงคำว่า Chypre เนาะก็จะมีความเขียวความ fruity ความ let's say คือเหมือนเหมือนเป็นกลิ่นที่ เอ่อ เอาส่วนผสมที่อยู่ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้นะครับกิ่งไม้ ผลไม้ดอกไม้เรียกว่ามาครบครบเครื่องเลย โดยคำว่า Chypre เนี่ยเผื่อเพื่อนๆไม่ทราบเนาะ Chypre มันมาจากคำว่าไซปรัสนะไซปรัสมาหมู่หมู่เกาะไซปรัสนะครับซึ่ง Chypre นี่เป็นภาษาฝรั่งเศสก็ ตำนานเล่าว่าเขาว่าไปเจอสูตร น้ำหอมซึ่ง มีส่วนผสมมาจาก สรรพสิ่งต่างๆที่อยู่ในเกาะนั้นแล้วก็เอามาปรุงเป็นน้ำหอมซึ่งสูตรสูตรนี้เองเรียกว่าเป็นสูตรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเกาะไซปรัสนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่รู้จัก Mitsouko ลองไปหาดูนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีการจัดจำหน่ายอยู่นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสูตรไปบ้างขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่เรียกว่าได้ได้ถูกอนุญาตให้เอามาใช้เป็นส่วนผสมก็ของแบรนด์ Guerlain ตัวนี้คราวนี้เมื่อไม่นานมานี้นะครับเรียกว่าพอได้เข้าไปในกลุ่ม Vintage แล้วโชคดีได้ตัวนี้มาครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Mitsouko เหมือนกันแต่เป็น Extrait de Parfum เนาะเป็นยังไงอ่ะเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยเป็น first impression เลยจริงๆนะรอที่จะมา ถ่าย แกะกล่อง แล้วก็มาดู รูปร่างหน้าตาของเขานะฮะ นี่คือเกาะด้านกล่องด้านใน ว่าสวยอะเออมีมีเอกลักษณ์ชัดเจน มีความเป็นวินเทจ ระดับหนึ่งเลย แล้วก็ พอเปิด กลัวร่วงจังเลยเนี่ย เปิดขึ้นมาปุ๊บ น้ำสีเข้มมาก ตัวนี้เป็น Extrait de Parfum นะครับ ตัวนี้ไม่ทราบเพื่อนๆมองเห็นไหม ตัวนี้นะฮะ อ่ะ ออกมาปุ๊บ นี่ คือเขามีเนี่ยตรงนี้เหมือนเป็นเส้นไหม นะครับ ซึ่งก็จะถูกพันล้อมรอบนะครับด้วยนี่มี ระบบกลไกในการล็อก ขวดฝาที่เป็นคริสตัลเอาไว้ เนาะตรงนี้ สีเข้มมาก ตัวนี้วินเทจเข้มข้นแน่นอน แล้วก็นี่ หลายคนบอกเอ๊ะอันนี้ปีไหน อันนี้คือเนื่องจากว่า ก้นขวดนะครับ เป็นการ ติดสติ๊กเกอร์ใช่ไหมใช่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเรียกว่าวินเทจแบบเก่าแก่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า จริงๆเนี่ย คือต้องเป็นรุ่นที่เขาเหมือนสลักลงไปใน ในขวดเลย หรือไม่งั้นก็จะเป็นรุ่นที่ สกรีนบนกระดาษสติ๊กเกอร์ แล้วก็แปะลงไปอีกทีหนึ่งนะตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ ก็เกิน ยี่สิบ ปีแน่นอนแหละ ดูจากโลโก้ ดูจากสภาพขวดต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการแกะแกะอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าหลายคนในเวลาที่บอกว่าได้วินเทจมาไม่อยากให้แกะเลยอยากจะเก็บสะสมแต่เราเป็นคนใช้อะเป็นซื้อมาใช้ก็ต้องใช้เนาะตัดเลยครับ ตัดให้เห็นเลยดูไปพร้อมๆกัน ปึ๊บ ขออนุญาตดึงมาด้านหน้า เนาะ ก็จะเป็น เกะกะนิดนึงตัดข้างหน้าเลยดีกว่า เก็บเอาไว้แค่ตรงเส้นไหม ด้านหน้าเอาไว้ โอเคประมาณนี้เลยตัดเรียบร้อย จะทำพิธี เจิมแล้วนะ เปิดออกไหมเนี่ย โอเคได้อยู่อุ้ยคือ นี่เริ่มหมุนละปึ๊บ ทำพิธี ปึ๊บ ขออนุญาตแต้มนะครับ กลิ่นเป็นยังไงเนี่ย ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันกับ อ๋อแน่นอนเป็น flanker นะของ ของ อี ดี ที X-ray อะไรมันก็ต้องเป็นกลิ่นเดียวกัน แต่มีความแน่นมีความชัดเจน คือถ้าเกิดใครชอบแนวเขียว เฮ้ยดีอ่ะ ชอบชอบ แต่ว่าสำหรับพอพอคงไม่ได้เก็บไว้เป็นขวดแต้มแบบนี้นะฮะ ก็คงจะมีการถ่ายลงไปในขวดสเปรย์แล้ว เดี๋ยวจะไปลองลองดูซิสเปรย์แล้วก็ลองดู performance แล้วยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับ